Huawei Mate 70 Air การเผยแพร่ที่ทำให้เกิดความตื่นเต้นในโลกมือถือ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจมากที่ Huawei กำลังเผยโฉมรุ่นใหม่ของ Mate 70 Series คือ Mate 70 Air ที่มีความเป็นอยู่จริงแล้ว แต่ละรุ่นใหม่ของ Huawei จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีความสำคัญมากในโลกมือถือ และการเผยแพร่ของ Mate 70 Air ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเผยแพร่รุ่นใหม่เพียงแต่เท่านั้นแต่ยังมีความหมายมากกว่านั้นอีกด้วย Huawei กำลังเข้ามาสู่ตลาดมือถือ Air ที่มุ่งเน้นความบางเบา และพรีเมียม ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ Mate 70 Air มีความสำคัญมากขึ้น รุ่นนี้มาพร้อม model number SUPAL 90 และหน้าจอขนาดใหญ่ 6.9 นิ้ว ที่จะทำให้การใช้งานเป็นเรื่องที่สนุกสนานและสะดวกสบายมากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ Mate 70 Air เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการคือดีไซน์และสเปคของมัน ดีไซน์ของมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณต้องตกใจ และตกหลุมรักเลยก็ว่าได้มีโมดูลกล้องหลังทรงกลมที่เท่มาก และมีเซ็นเซอร์ถึง 3 ตัว และสิ่งที่ทำให้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกประการคือมีเลนส์ Periscope Telephoto สำหรับการซูมไกลๆ ที่จะทำให้การถ่ายภาพของคุณเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น และสนุกสนานขึ้นอีกด้วย ด้านหน้าของมันก็ไม่น้อยหน้ามีดีไซน์รอยบากทรงแคปซูล ที่น่าตกใจ และมีพ่วงเซ็นเซอร์สำหรับระบบสแกนใบหน้า3มิติที่จะทำให้การใช้งานของคุณเป็นเรื่องที่สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น ส่วนสเปคภายในก็ไม่ต้องพูดถึงก็ว่าแล้วว่าจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น และน่าตกใจ และตกหลุมรักเลยก็ว่าได้มีแรมถึง 12 GB และหน่วยความจำ 256 GB หรือ 512 GB ที่จะทำให้คุณสามารถเก็บข้อมูลและเพลงที่คุณชอบได้อย่างสะดวกสบาย แต่สิ่งที่ทำให้ Mate 70 Air เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกประการคือมันมีสีสันสุดหรูให้เลือก 3 สไตล์คือ Golden Black Feather White และ Gold Silver Brocade ที่จะทำให้คุณสามารถแต่งตัวให้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องที่คุณต้องการได้อย่างง่ายดาย และสิ่งที่ทำให้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกประการคือมันมีระบบปฏิบัติการ HarmonyOS 5 ที่จะทำให้การใช้งานของคุณเป็นเรื่องที่สะดวกสบาย และเรียบง่ายมากขึ้น เพียงแค่คิดถึงเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดความตื่นเต้นและอยากได้มือถือใหม่แล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน คุณคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี คุณคิดว่ามันจะมีความสำเร็จหรือไม่ มีความเป็นไปได้อีกหลายประการที่เราอาจจะพูดคุยกันได้ลองมาพูดคุยกันในกระแสความคิดเห็นดูสินะ